มาพี่น้องบาดนี้ มากินหมูกระทะกระทะหมูกัน มาเด้อจ้า FC ทุกท่าน
ไม่แล้วไม่แล้วครับ
สามพระองค์
สบายดี
มาพี่น้อง FC ทุกท่าน
หนาวหมดมือพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
หนาวก็ต้องกินแนวนี้เนาะพี่น้อง
มา กิน หมูกระทะน้ำกัน ทางลาวเอิ้นซีนดาด ทางไทยเอิ้นหมูกระทะ
ทางไทยได้เอิ่นถือ ลาวก็เอิ่นถือคือกันเนาะ
อืมกินดาด
เออ
จะดาดอะไร
เอิ้นบ่คือกัน
ไทยก็เอิ่นถือคือกันเอาหมูแล้วกันนี่กระทะ
เออ
อันนั้นพอลาวกระดาษเอาซีนมาดาดกระทะ
<laughs>
ซีนดาดกระทะ
ลูกสาวข่อยเด้อพี่น้องนั่งลูกคน บ่ค่อยสบายนะพี่น้องนอนอยู่ในห้องคุณบ่ได้กินนำ
บ่อยาก
ส่วนลูกชายข่อยก็อยู่เฮือนอะนะย่าผู้บ่ทันมา ก็มีกันซำนี้แหละกินซำนี้
ทำไม่แห้งหนาวเขาหนาวเขา
สุกเลยเด้อหมวดหมึกหมวดกุ้งเด้อเอาเลย เอาผักใส่
เอาเลยแม่ลุยเลยเอาวุ้นเส้นวุ้นเส้น
ผักลงเด้อ มีเส้นลงบ่เดี๋ยวขอยัน
เออลุยวุ้นเส้น
ขอคีบอันนี้ก่อนขอยันบ่ทัน
อยากกินผัก
ไปไซสิไปทาน กินไหมแม่
บ่ได้กินดนเลยเด้พี่น้องเอ้ย
ผัก อยากพักจะได้พัก
คีบเอาโลแล้วแม่เอ้ย
มันบ่มีให้ผักมีแต่ตอนแนวอื่น
อ้าวเจ้าบ่เอาลง
เอา
เจ้าก็เอาผักลง
อาจารย์เจ้านะ เบิ่งปะอันนี้ปลาหมึก
บ่
อยากกินผักก็เอาผักลงเอาใครอยากวุ้นเส้นก็เอาวุ้นเส้นลงเด้อ
เอา เอาบะกุ้งนี่
บ่
เอาว่าวุ้นเส้นนี่
อย่าใส่หลายอย่าเพาใส่หลายมัน
กุ้งก็บ่เอา
สิเปื่อยเลย
อยากกินผักก็คีบลง
กินแต่ผัก
โอ้
อยากกินหยังก็เอาอันนั้นลงเด้อ ถ้าอยากหยังก็เอาอันนั้นลงว่าสิซะ
อืม
จังบ่ยากกัน ข่อยสิกินแล้วข่อยนะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไดเอทแต่ <laughs> บ่ได้ไดเอท
แต่ยังทำอยู่ได้เซาเราบ่ได้เอ็ดอ่ะ
ลืมกินอันยาลงไปก่อนบ่ทันแล้ว
กินแล้วติ
เขาบอกว่ากินก็ได้แต่ว่า กินก่อน30นาทีโอ้เผื่อสิถา30นาที
บ่ทันแล้วอ่ะ
บ่ทันแล้ว
เดี๋ยวมากินแต่มาแต่ตลาด
ลืม
อืม
มาเด้อเอ้ยอ้ายเบิดสุขูสุคน อ้นน้อยเอ้ย มาเด้อ
มันอยู่แจได้ล่ะ
นางมน มื้อนี้ได้กินหมูกระทะมื้อ จักมื้ออหยัง มื้อสันวันดีพี่น้องเอ้ย
สาวน้อยเลี้ยงนะ สาวน้อยเลี้ยงมัน
บ่เซิงเนาะ <laughs> ก็เลยบ่เว้า ถ้าอยากกินผักหลายๆก็เอาลงหลายๆเด้อเจ้า โอ้ย ลูกข่อยเอ้ยบ่มากินน้ำข่อย แม่กินหยังก็บ่มากินน้ำนี่ ข่อยสะอ้อนลูกกับเจ้าพี่น้องเอ้ย พ่อแม่กินหยังกินน้ำ ได้เบิด
สั่งบ่เรือกินเสื้อบ่อิ่ม
บัดลูกเจ้าพี่สัง
เห็นของกินเนี่ยทำเห็นยาเบื่อ
มาแล้ว เออพ่อเพิ่นมาส่งพอดีมาแม่มากินหมูกระทะน้ำกัน สิเป็นหยังมาแล้วแหละ
มาเด้อบ่ตะเมฆน้อย มาเด้อมาเด้อกินสิ้นดาดเด้อ
เบิ่งซะก่อนได้ของหากะกินเด้ เบิ่งให้ก่อนได้จังเมื่อได้ โอ้เพิ่นฮู้เวลาอยู่พี่น้องมาส่งตรงเวลา
แม่ แม่ หมูใหม่แล้วแม่เอาไหมแม่ ทุกเรื่อง
สุกใจบ่สุกเอาบ่แห้งแล้วนี่บ่แห้ง
เบิ่งแน่นี่ฝึก เอออันนี้เอาตัวมันเหลืองเลยอืม
สุกแห้งๆเออ ที่มาทางนั้นเขาใช้เขาหน้าบ้าน
จากมันเพิ่น อ้าวใครตู้ไว้ไก่สิเข้ามาแล้วฮัน พ่อเพิ่นเอาลูกชายมาส่งพี่น้องเอ้ย เอามี มาเด้อกินหมูกระทะน้ำกัน เดี๋ยวจะหาว่าบ่เอิ้นเนาะ โอ้ยแซ่บแต่กินหมูกระทะมื้อนี้ แซ่บเถอะว่า กินจนพุงกลางกันนะมื้ออื่นจึงลด
แม่แล้วงามมาแล้ว กินรถ หลายจ่อย
ไปใหม่นะ
ไปแห้ง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ใหม่แล้วทำไม ใหม่แล้ว กินให้มันทันเด้อวันนี้ใหม่แล้วกระทะมันที่ไหม
ขีบลงเท่าก้อนเหรอ
ขีบลงรถ ขีบลงแล้วก็เอาตัวไม้ขึ้นกระทะมัน
แห้งๆมันเลยนะกินแซ่บมันเลย
คือบ่ให้ใส่แม่เนาะ คือเนี่ย แต่แม่คือบ่ให้ใส่แม่มาคือเนี่ย
ยังหลินกับพอเพิ่นให้พอเพิ่นเอาถาดพี่น้อง กินแล้วก่อนจังเมื่อ บ่ได้กินด้นแล้วมากินแล้วแซ่บเนาะ เปื่อยไปเลยนะ ขีบลงเลยเด้อ หมดพักเปื่อยไปเลย เอาตัวเก่าขึ้นเอาตัวใหม่ลง
ไม่ นี่
ลงก่อน ยันพอคุณอยากเมื่อ เดี๋ยวก่อนเนาะ กินอีกก่อน เอาให้ก่อนเด้อ
เขามาขึ้นไปเลย ไว้ใครรู้เขามาหรือ
มานางอ้น
เอาลงบ่เสร็จไหม
นี่ของเขาลงแบบมันเปื่อย เส้นนี้มันอันนั้นง่ายแบบ บ่ทันไหม
กินให้ทันเด้อ
วางเลย
ใหม่เวละ ทันไหม ทันไหม
บ้าเอาแล้ว
ว่าบอก
มันสด
มันนั่นนี่ละแซ่บทำไม
เออแซ่บแล้วมันเนี่ยนะแต่ว่า มันสุขภาพบ่ให้
ตกใจ
อดก่อน
กินละหวานลงสวยๆแล้วนี่ เหนาะบ่อง
ต้องกินใหญ่ไว้
หวานลงสวยๆใส่เฮา โอ้เอื้อยอ้ายข่อยบ่ได้กินน้ำดอกอยู่เพื่อนผม
ยังจะให้ขบวนแดนลงไปบอกคนอีกแล้วนี่มาเลย มืออื่นขึ้นมาถ่ายรูปที่สมโน เขียนสมโนได้มือ
ดำเพลือใหม่แล้ว ใหม่แล้วพี่น้อง นี่ เอาลงตรงนี้ด้วย นานใหม่ดิ กินหนาเนี่ยเฟ้อนี่
เขาซอยบางๆหนึ่งเนาะซอยได้ซอยดีเนาะเขา
เอาเครื่องได้ไหม
เออ
แล้วก็ซอย
เครื่องจะได้ซอยมันจะเป็นแบบนี้
เครื่อง
นี่มา
ไปใส่ละสองพอลูก
หน้าบ้านก็
บืนไปน้ำพออีกแล้วนะ เอามาเอามา เอามา
เนื้อมันกิน
แซ่บบ่น้อย
บ่เว้าเลยปากบ่ออกแต่ตอนนี้กินอย่างเดียว
คุณแม่เด้
แซ่บ
ปากบ่ออกเลยกินอย่างเดียวอ่ะ
อืม